งานลาดแอสฟัลต์หรือ Prime Coat หมายถึงการลาดแอสฟัลต์ชนิดเหลว ลงบนพื้นทางที่ได้เตรียมไว้ และได้ตกแต่งปรับปรุงถูกต้องตามแบบแล้ว เพื่อให้แอสฟัลต์ซึมลงไปในช่องว่างของพื้นทาง ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ความชื้นผ่าน และเป็นตัวยึดเหนี่ยวให้พื้นทางเชื่อมติดกับผิวทางที่จะสร้างไว้ข้างบน วัสดุแอสฟัลต์ที่ใช้ต้องเป็นประเภทและชนิดอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ และต้องผ่านการวิเคราะห์คุณภาพให้ใช้ได้แล้ว Cutback Asphalt เอ็ม ซี สามสิบ หรือ เอ็ม ซี เจ็ดสิบ ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Cutback Asphalt มาตรฐานเลขที่ มอก แปดหกห้า หรือ Asphalt Emulsion ซี เอส เอส วัน หรือ ซี เอส เอส วัน เอช ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Cationic Asphalt Emulsion สำหรับถนน มาตรฐานเลขที่ มอก สามเจ็ดหนึ่ง ช่วงอุณหภูมิของแอสฟัลต์ที่ใช้ลาดแอสฟัลต์แต่ละชนิดไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับชนิดของแอสฟัลต์ ก่อนการก่อสร้างจะต้องปฏิบัติดังนี้ จะต้องเตรียมเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นจะต้องใช้ในการดำเนินงานไว้ให้พร้อมที่หน้างาน ทั้งนี้ต้องอยู่ในสภาพที่ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรวจสอบรถลาดยางที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ตรวจสอบอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้งาน ไม้วัดปริมาณแอสฟัลต์ในถัง หัวเผาให้ความร้อนแอสฟัลต์ เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ ปั๊มแอสฟัลต์ เครื่องท้าย ท่อพ่นแอสฟัลต์พร้อมหัวฉีด ท่อพ่นแอสฟัลต์แบบมือถือ อุปกรณ์วัดปริมาณการพ่นแอสฟัลต์ ถังบรรจุแอสฟัลต์บนรถ เครื่องกวาดฝุ่น ตรวจขนไม้กวาด การสึกหรอ และการหมุนด้วยเครื่องกล ความสามารถในการปรับความเร็ว ความสามารถในการเพิ่มน้ำหนักกด เครื่องเป่าลม ตรวจการทำงานของเครื่องเป่าลม การเตรียมยางแอสฟัลต์ที่จะใช้ลาด ตรวจดูชนิดของยางและ number seal ที่ล็อกวาล์วที่ตัวถังรถ ฝาปิดเปิด หมายเลขทะเบียนรถ ดูดแอสฟัลต์ที่เตรียมไว้เข้าถังบรรจุแอสฟัลต์บนรถ อุ่นยางด้วยอุณหภูมิตามชนิดของยางตามตารางข้างต้น ทดลองหาปริมาณแอสฟัลต์ที่ลาดตามขวางตามวิธีการทดลองที่ทรทสี่ศูนย์หนึ่งทับสองห้าหนึ่งห้า ทดลองหาปริมาณแอสฟัลต์ที่ลาดตามยาวตามวิธีทดลองที่ทรทสี่ศูนย์สองทับสองห้าหนึ่งห้า เมื่อเริ่มการก่อสร้างจะต้องปฏิบัติดังนี้ การเตรียมพื้นที่ พื้นทางจะต้องตัดให้ได้ระดับและความลาดตามแบบ วัสดุส่วนที่เหลือจากการตัดจะต้องกำจัดออกจากพื้นทางให้หมด ใช้เครื่องกวาดฝุ่น กวาดฝุ่นหรือส่วนละเอียดที่ค้างบนพื้นทางออกจนหมด และให้มีหน้าหินโผล่เป็นพื้นที่ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของพื้นที่ที่ดำเนินการ อัตราเร็วการหมุนของเครื่องกวาดฝุ่น และน้ำหนักเครื่องกวาดฝุ่นที่กดลงบนพื้นทาง จะต้องปรับให้ได้พอดีที่จะไม่ทำให้เครื่องกวาดฝุ่น กวาดหินที่จมอยู่ในพื้นทางอยู่แล้วหลุดออกมา หรือกวาดฝุ่นมาตกกองข้างหน้าเครื่องกวาดฝุ่น กรณีที่ผิวพื้นทางมีฝุ่น หรือวัสดุส่วนละเอียดฉาบหน้าเรียบแน่น หรือมีวัสดุอื่นที่เป็นคราบแข็งติดพื้นทาง ซึ่งหลังจากใช้เครื่องกวาดฝุ่นกวาดแล้ว ยังมีหน้าหินโผล่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของพื้นที่ที่ดำเนินการ ให้กำจัดคราบฝุ่นแข็งที่ยังปรากฏอยู่ โดยการใช้เครื่องมือที่เหมาะสมขูดออก หรือใช้ใบมีดรถเกรดขูดออกให้หมด แล้วใช้เครื่องกวาดฝุ่นกวาดออกให้หมด หากยังมีหน้าหินโผล่น้อยกว่าที่กำหนด ก็ให้ดำเนินการซ้ำ จนกว่าจะมีหน้าหินโผล่เป็นพื้นที่ไม่น้อยกว่าที่กำหนดไว้ หรืออาจเปิดให้รถยนต์วิ่งต่อไปประมาณ สาม วัน หรือมากกว่า เพื่อให้คราบฝุ่นแข็งหลุดออกไป ภายหลังการกวาดฝุ่นออกแล้ว ให้ใช้เครื่องเป่าลม เป่าฝุ่นที่ติดค้างอยู่ออกให้หมด เพื่อให้ยางแอสฟัลต์ซึมลงในผิวทางได้เต็มที่ และทำให้การยึดติดกับพื้นทางได้ดีขึ้น ก่อนทำการลาดแอสฟัลต์ Prime Coat ให้ทำการพรมน้ำบางๆที่ผิวพื้นทางพอชื้นๆ ถ้ามีน้ำขัง ให้กำจัดออกให้หมด ปริมาณยางแอสฟัลต์ที่ใช้ลาดประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสี่ ลิตรต่อตารางเมตร แต่ปริมาณที่แน่นอนขึ้นอยู่กับความแน่นของพื้นทาง โดยให้ใช้สูตรการคำนวณตามทรม สี่ศูนย์สอง ทับ สองห้าสามสาม เป็นแนวทางในการหาอัตราแอสฟัลต์ Prime Coat การก่อสร้างเมื่อได้เตรียมเครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆ และพื้นที่ที่จะก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการก่อสร้างดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก่อนเริ่มลาดแอสฟัลต์ให้จอดเครื่องพ่นแอสฟัลต์ห่างจากจุดเริ่มต้นแปลงที่จะลาดแอสฟัลต์พอประมาณ เพื่อให้เครื่องพ่นแอสฟัลต์ทำความเร็วของการลาดแอสฟัลต์ได้ตามที่กำหนดไว้ สอง ที่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการลาดแอสฟัลต์แต่ละแปลง ให้ใช้กระดาษหนาหรือวัสดุใดๆ กว้างอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร วางยาวตลอดความกว้างของการลาดแอสฟัลต์เพื่อป้องกันไม่ให้ลาดแอสฟัลต์ซ้ำ โดยต้องเริ่มและหยุดลาดแอสฟัลต์บนกระดาษหรือวัสดุใดๆ เพื่อให้ได้รอยต่อการลาดแอสฟัลต์ที่เรียบร้อย ไม่มีแอสฟัลต์เลอะล้ำเข้าไปในแปลงที่ได้ลาดแอสฟัลต์ไว้แล้ว สาม ความสูงของท่อพ่นแอสฟัลต์ก่อนและหลังจากการลาดแอสฟัลต์ในแปลงใดๆ ไม่ควรมีความแตกต่างเกิน สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร สี่ ใช้เครื่องพ่นแอสฟัลต์ลาดแอสฟัลต์ตามอุณหภูมิที่กำหนดไว้ ห้า การลาดแอสฟัลต์แต่ละครั้ง ให้ลาดทับเหลื่อมกันไม่น้อยกว่า ห้า เซนติเมตร ตลอดความยาวของแปลงที่ได้ลาดแอสฟัลต์ไว้แล้ว เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะต้องปฏิบัติดังนี้ การปิดการจราจร หลังจากการลาดแอสฟัลต์แล้ว ต้องปิดการจราจรอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับสภาวะอากาศที่ดี หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง สำหรับสภาวะอากาศที่เลว การสาดทราย หลังจากการปิดการจราจรจนครบกำหนดแล้ว ถ้ามีแอสฟัลต์ซึมลงไปในพื้นทางไม่หมด ให้ใช้ทรายสาดเพื่อซับแอสฟัลต์และเป็นการป้องกันแอสฟัลต์ติดล้อรถ ทรายที่ใช้สาดต้องเป็นทรายสะอาด ในกรณีที่ไม่ได้ลาดแอสฟัลต์อีกข้างหนึ่งของถนน ให้สาดทรายโดยเว้นห่างจากแนวรอยต่อ สิบห้า เซนติเมตร ห้ามสาดทรายก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากการลาดแอสฟัลต์ การทิ้งระยะเวลาก่อนทำผิวทางแอสฟัลต์ ให้ทิ้งไว้ไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง จึงจะทำผิวได้ และต้องทำผิวภายในหนึ่งเดือน การจ่ายค่างาน ให้วัดปริมาณเป็นพื้นที่ตามที่ได้ลาดแอสฟัลต์จริง คำนวณเป็นตารางเมตร